สวัสดีค่ะ
ดีคะ
ส่นใจรถคันไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะวันนี้
เดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่มีในใจเลยค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
คันนี้ก็สวยนะคะ คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
คันนี้ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็น Volvo เอส หกสิบ ค่ะ ดี โฟร์ เอฟ ตัวท็อปด้วยนะคะคันนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวขอดูภายในหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ คันนี้นะคะภายในเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวท็อปด้วยนะคะ เป็นตัว R Design เลยค่ะคันนี้ หัวเกียร์นะคะ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้า
สวยมากเลยค่ะ ชอบหนังภายในมากเลยอะพอนั่งรู้สึกแบบโอ้โหฟินมากเลย งั้นเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ คันนี้ก็สวยค่ะ ดูใหม่มากๆเลย รถปีอะไรคะ
คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้า ไมล์น้อยมากด้วยค่ะคันนี้
อืม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ราคานะคะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ เป็นราคาพิเศษด้วยนะคะ
โอ้โห งั้นเดี๋ยวขอชมภายในหน่อยนะคะ ดูใหม่มากๆ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ออปชั่นนี่ดูล้ำมากๆเลยนะคะ ภายในนี้คือแบบหรูมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ คันนี้ใช้งานน้อยมากๆ คุ้มค่ามากเลยค่ะลูกค้า ถ้าตัวเองออกมือหนึ่งนะแพงกว่านี้เยอะเลย อันนี้เขาแบบแทบจะไม่ได้ใช้เลยเจ้าของคนเดียว
แปลว่าคนที่ซื้อมือสองนี่เป็นคนที่ได้กำไรเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห ใหม่มากๆ คือกลิ่นป้ายแดงยังอยู่เลยนะคะเนี่ย งั้นเดี๋ยวชมด้านหลังด้วยนะคะ
ได้ค่ะ แล้วยิ่งยุคนี้นะคะ น้ำมันแพงนะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ สามารถชาร์จไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ
โอ้โห กว้างมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เซลคะ พี่อยากได้รถคันนี้ค่ะ
อุ๊ยพี่คะขอโทษจริงๆค่ะ พอดีว่าลูกค้าท่านนี้สนใจอยู่นะคะ
เด็กคนนี้เหรอจ๊ะ จะมาซื้อรถคันนี้ พี่ว่าเขาไม่น่ามีเงินซื้อหรอกมั้ง
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ ให้พี่เขาก่อนก็ได้ เพราะว่ารถที่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเดูคันอื่นก็ได้ค่ะ เห็นไหมเขาไม่มีตังค์ซื้อหรอก
โอเคค่ะ พี่สนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ดีคะ
จัดไฟแนนซ์จ้ะ
ค่ะงั้นเชิญในออฟฟิศด้านในก่อนนะคะ พี่คะไม่ผ่านไฟแนนซ์นะคะ
เอ้าทำไมอ่ะ
พอดีว่าไม่ผ่านเกณฑ์ของที่ธนาคารกำหนดค่ะลูกค้า
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม คันสีดำยังว่างไหมคะ
ว่างค่ะลูกค้า
รถตั้งแพงอ่ะ น้องเขามีปัญญาซื้อหรอก งั้นหนูเอาคันนี้นะคะ ซื้อเป็นเงินสดค่ะ
ยินดีเลยค่ะ